เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิจแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาหลังจากที่ผมสุ่ม skin เทวนาถไปนะครับ ก็หมดไปประมาณ สี่พันหกร้อย คูปองนะครับผมก็มาแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าเกมนี้ skin มันจะสวยขนาดไหนนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเล่นเป็น jungle นะแต่สังเกตดีๆเนี่ยหน้าโหลดของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่ก็ไม่ขยับนะความจริงแล้วมันควรจะขยับนะครับผมแบบเหมือนเหมือน skin บางตัวที่แบบว่าตอนหน้าโหลดก็ขยับนะครับ แต่ skin นี้ไม่ขยับนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้ผมจะพยายามเล่นเทวนาถฟาร์มป่าเนี่ยโดยที่ไม่กลับบ้านเลย เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าผมทำได้หรือเปล่านะครับผม
Welcome to Arena of Valor.
อ่ามาแล้วนะครับโอ้โหอย่างเท่เมื่อกี้นี่ตอนออกจากบ่อขี่ธนูด้วยนะ <laughs> ถือว่าสวยนะครับผม แค่ถ้าออกจากบ่อก็เท่แล้วอ่ะเดี๋ยวเกมนี้ออกอาจจะออกลูกแก้วนะ เพราะว่ามันมีม้ามีมุหลาดนะครับ นี่ท่าเดิน
あなたのいない世界なんて守る価値ないわ。
สวยมากอ่ะ มามามาเราจะมาฟาร์ม blue นะครับผม คือเอาจริงๆนะเนี่ย เล่นตัวนี้ โอ้โห อ๋อ เวลากดท่าหนึ่งผมเปลี่ยนเป็นสีทองด้วยนะ สังเกตดีๆ คือรู้สึกได้เลยว่าเหมือนเราไม่ได้เล่นเทวนาถอ่ะ
ないけど。
เหมือนเราเล่นฮีโร่ตัวใหม่เลยแบบ <laughs> ก็นี่ท่าหนึ่งสวยนะ ท่าสองครับ นี่เป็นแบบว่าลูกธนูเลี้ยวไปเลี้ยวมา แต่ผมชอบท่าหนึ่งนะ เวลาเรากดท่าหนึ่งแล้วเนี่ย ผมมันเป็นสีทองนะครับ ซึ่งถือว่าแบบตัวอื่นมันไม่เป็นแบบนี้ไง ค่อนข้างคุ้มกับราคา สี่พัน คูปองนี่คุ้มไหม หลายๆคนบอกว่าผมได้ในราคานี้เนี่ยถือว่าถูกมากๆแล้วนะครับผม เพราะว่าคนอื่นโดนไปประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน คูปองนะ ผมนี่แบบว่าค่อนข้างโชคดี ก็มาครับ เดี๋ยวเรามาฟาร์มไปเรื่อยๆ การเล่นเทวนาถต้องอัพท่าหนึ่งนำ แต่เอาจริงฟาร์มเร็วอย่างนั้นเนี่ย ดูดิ ผมจะจบคลิปภายในแค่แบบหนึ่งนาทีสามสิบวิเองนะครับ จบภายในหนึ่งนาทีสามสิบสองวิเร็วมาก มา ulti ปื้มโดนไปครับผม ตอนกด ulti มีฉากฉากนี้ด้วย เขาเรียกว่าโฟกัสดวงตาเทวนาถ <laughs> แล้วก็เวลาเรา
いい気にならないで。
ulti โดนนี่ศัตรูเนี่ยมันจะขึ้นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ใครรู้ก็บอกได้นะครับผม มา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 ซาต้ามา ยิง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  ถึงกับต้อง flicker เออโอเค เดี๋ยวผมจะไปช่วยด้านบนต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยด้านบนดูเหมือนว่ามันจะเยอะมากเลยนะ
いい気にならないで。
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะ รู้สึกได้เลยว่า เหมือนไม่ได้เล่นเทวนาถอะพูดตามความรู้สึกของผมนะครับ คือมัน มันไม่ใช่เทวนาถนะเพื่อน
戦うのは構わないけど、
เออ
足を引っ張らないで。
โอเคแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าคีย์บนเลน skin ยังไม่เปลี่ยนนะดูดิเห็นปะ
いい気にならないで。
เขาบอกว่า skin minion เนี่ยมันจะเปลี่ยนก็ต่อ ห้านาทีไปแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยนแค่เฉพาะไอ้รถตัวใหญ่รถตัวใหญ่อะรถถังอะนะครับผม มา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 
行政集
ulti โอ้โหดวงตา ดวงตาพิฆาตยิงไปหนึ่งศพ ผมไม่ตายว่ะ เฮ้ยตายเนี่ยซาต้าเข้ามาแบบนี้ หนึ่งศพ รัวๆไปยิง ยิง นึกว่าจะได้ เฮ้ยแต่ผมชอบจริงๆนะคือ เพื่อนๆคิดว่าไง สำหรับ skin นี้ราคาที่ผมได้นี่ สี่พันห้าร้อย หกร้อย คูปองนี่คุ้มหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
のいない世界なんて
มามา
守る価値ないわ。
โอ้โหด้านล่างแตกว่ะ ด้านล่าง ผมว่าเกมนี้ผมจะเล่นแบบไม่กลับบ้านนะ
レンジ
มาดูซิว่าผมทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะขึ้นเป็นดาบคีก่อนนะครับ ผมเอาแค่ธนูฟาร์มเลเวลหนึ่งไปก่อนนะเพราะว่า
スピードアップ。
ต้องออกดาบคีก่อนถึงจะรีด damage ได้สูงสุดนะครับ
いい気に。
อืมแต่รู้สึกว่าแบบ เอาจริงอะท่าสองอะรู้สึกว่ากระสุนมันเร็วกว่ากว่าธรรมดาหรือเปล่า หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้ แต่รู้สึกได้เลยว่าท่าสองกระสุนมันพุ่งเร็วอะเห็นปะ ดูแบบดูหลบยากด้วยนะไม่ใช่อะไร ด้านบนด้านบนด้านบนสามตัว
いい気にならないで。
อืมยิงยิงยิงหนึ่งหนึ่งศพโอ้โหซาต้าขังสวยสองศพไปแล้ว เอาไปครับผมตาพิฆาตของเทวนาถ <laughs>
スピードアップ。
เริ่มเกิดแล้วตอนนี้ผมเริ่มเกิดแล้ว
行政。
เดี๋ยวเล่นเล่นป้อมบนดีกว่านะครับ triple kill โคตรชอบเลยตอนกด ulti แล้วแบบ มีรูปโฟกัสดวงตาของเทวนาถมานี่แบบ มันหมายถึงว่าความนี่ป่ะ
いい気にならないで。
เขาเรียกว่าเพ่งเล็ง ulti ให้โดน ซาอาธาบอกว่าเทลชื่อคุ้นๆ
こんにちは。私は学院弓道部のテルアナース。
<laughs> ครับ ตอบไปหน่อยว่าครับนะครับผม
趣味は弓道よ。
อาธาอาธา แสดงว่าไม่ได้ดูช่องผมใช่ไหมเนี่ยอาธาถึงบอกว่าคุ้นๆเนี่ยแค่เห็นผ่านตาใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ออกแล้วว่ะไอ้ลูกแก้วผมรู้สึกว่าผมเกิด ออกสลิงสติงไปเลย
いい気にならないで。
เออไม่มีจังหวะให้ยิงครับอืม
シューティング
ดวงตาพิฆาตในหญ้าเราก็เห็น
行政。
มา ยิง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  <laughs> โอ้แต่ผมบอกเลยผมเนี่ยมี skin เทวนาเกือบทุก skin เลยนะ ผมคิดว่า skin เนี่ยคือ แม่ง the best จริงๆอ่ะคือเล่นแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเลยว่าแบบ skin อื่นมันสู้ไม่ได้เลยนะครับความสนุกนี่ไง skin minion มาแล้วโอ้โหรถถัง รถถังแมวดำ <laughs> มาน่าจะเก็บ stack ใช่ไหมผมรู้ ไม่ต้องเก็บ stack อ่ะ อืมเกือบโดนมือม้า รถถังแมวดำมาแล้ว อ๋อ มันเปลี่ยนแค่รถถังนะครับ เสียดายนะ ความจริงมันควรจะเปลี่ยนแบบตัวเล็กๆด้วยนะครับผม ผมคิดว่านะ ไอตัวเล็กๆเนี่ย
弓道のクラスに遅刻した人は罰として立ってなさい。
เขาเอาไว้ใช้กับสลับ skin อื่น <laughs> เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเทวนาเนี่ยเปลี่ยน minion ทุก skill เอ้ยทุก skin เลยเนี่ย ทุกตัวเลยอะ ตัวอื่นก็จะขายไม่ได้ไงเข้าใจปะ <laughs> ยิงไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงดวงตาพิฆาตเทวนาถยิงยิงเอ้าขังสวยจัด โอ้ ท่าสองไปรูด อือหือเราโคตรฟรีเลยว่ะ เรียบร้อยได้สลิงสติงมาแล้ว เจ็ด kill กับ หก assist ภายในเวลาแป๊บเดียว หก นาทีอ่ะ หก นาทีก็ เราเกิดมากๆแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเกมนี้ เดี๋ยวผมจะอัพธนูเป็นเลเวลสามก่อน เพราะว่าต้องการดูดเลือดนะครับผม เอาดิ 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 เอาดิเฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่มา โอ้โห เอาดิ ยิงธรรมดาวัด ยิงไปเด้โอ้โห กระดูกคนละเบอร์แล้วน้องชาย <laughs> มูหลาดมูหลาด ตายแล้วนะมูหลาด ไม่เกือบตาย ผมถอยก่อน ผมถอยก่อน ไม่มีตัวมาซ้อนผมเลยนะครับ นี่ไง มันเปลี่ยนแค่ minion รถถัง แต่ถือว่าถ้าสมมติว่าเราเอามาเล่นรวมกับ skin ไวโอนี่ก็ถือว่าทีมเรานี่ ฟุ้งฟิ้งนะ ป้อมก็เปลี่ยน skin minion ก็เปลี่ยน <laughs> แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตก็ต้องมี skin ที่แบบว่าเปลี่ยน skin minion ตัวเล็กด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการตลาด มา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 ตรงนี้
いい気にならないで。
อือหือยิงยิง โอ้โหโคตรแรงเลยว่ะ ulti carry ตัวใหม่โคตรแรง มาผมได้ธนูดูดเลือดมาแล้วนะครับ เรียบร้อย เล่นตรงกลางได้นะเนี่ย เล่นตรงกลางได้นะครับ
今回の中間テストも一番だったわ。簡単。
ผมว่าทีมผมมันเกิดหมดแล้วนะเนี่ย โอ้โห legendary ไปแล้ว เก้าตัวครับ มายิงยิงยิงมูหลาดขอสามนัดสามนัดพอ
悪者は
<laughs> คือตอนนี้เทวนาเกิดมากนะครับผม
おとなしく影に引っ込んでなさい。
นี่เดี๋ยวผมลองดู นี่สมมติเวลาเรายืนอยู่นิ่งๆนะครับ มันจะมีแมวดำมา แล้วเราก็จะลูบหัวแมว มีอีโมจิแมวเห็นปะ นั่นคือเอฟเฟกต์ตอนที่แบบว่าเรายืนอยู่นิ่งๆนะครับผม อ่าซาตาสายตาพิฆาตไม่โดน มามามาให้หมด ใครหน้าไหนสดเข้ามา ยิงยิงยิง เทลทำ YouTube เปล่าอาท่าถามใช่ ทำ YouTube ครับผม ใช่จ้ะ เราถอยก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
โอเคมูลาดมูลาดตัวนี้มันสดเหลือเกินมูลาดขอสามนัดพอเออนั่นแหละนี่ยิงยิงยิงหายหมด
弓道部のテルアナース。
เฮ้ยผมยังไม่ได้ดูท่าวาร์ปเลยนะท่าวาร์ปเป็นไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยลองกดวาร์ป เพราะว่ายังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ หมาหมา มูลาดมาจะเข้ามาหาเรา มูลาดขอสามนัดสามสามนัด อืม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 สิบเจ็ดคิว
仰
เฮ้ยดูท่าวาร์ปก่อนนี่นี่คือท่าวาร์ปนะครับผมยังไม่ได้กดวาร์ปเลยนะเกมนี้ เป็นแบบเหมือนกับว่าโทรศัพท์หา ไวโอสกิน Dimension น่ะ <laughs> ก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสกิน Tel Annas Dimension Breaker ทำ damage ไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เยอะมากนะ แต่ถือว่าผมได้ในราคาที่ถูกนะเนี่ยพูดกันตรงๆเลยครับคนอื่น หกเจ็ดพัน ผมได้มา สี่พันหกร้อย นี่ก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครับผมบ๊ายบาย